ประเด็น Success Story และ Bright Spot ของกองบริหารระบบบริการสุขภาพจิต คือ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับสถานที่ทำงาน กระบวนการทำงาน มีการประชุมคณะทำงานเสริมสร้างความผูกพันของบุคลากร ไปสู่องค์กรแห่งความสุข กองบริหารระบบบริการสุขภาพจิต จากการประชุมคณะทำงาน มีมติที่ประชุมให้จัดกิจกรรมเสริมสร้างความสุขให้กับบุคลากรในเรื่องต่างๆ ได้แก่ กิจกรรมผ่อนคลาย กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมแข่งขันออกกำลังกาย กิจกรรมประชาสัมพันธ์วิธีการวางแผนการใช้จ่ายเงินอย่างเป็นระบบ ผ่านไลน์กรุ๊ปกบพส จัดโครงการให้ความรู้ด้านการเงิน กิจกรรมตื่นรู้ กิจกรรมเกมฝึกสมอง และกิจกรรมเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับสถานที่ทำงาน การดำเนินงานตามกิจกรรมต่างๆ คณะทำงานมีการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานตามกิจกรรมต่างๆ เป็นระยะๆ บุคลากรให้ความสนใจร่วมบริจาคต้นไม้ กระถางต้นไม้ บริจาคเงินซื้อต้นไม้ กระถางใส่ต้นไม้ รวมทั้งสอนวิธีปลูกต้นไม้การดูแลต้นไม้แต่ละชนิด ทำให้เกิดพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นในบริเวณหน้าห้อง หลังห้องทำงาน ชั้น 3 และชั้น 4 ทำให้บุคลากรมีมุมผ่อนคลาย สร้างความสุขใจ สบายตา และได้ทำจิตอาสาสร้างพื้นที่สีเขียวร่วมกัน คณะทำงานมีการสำรวจความพึงพอใจต่อกิจกรรมต่างๆ พบว่าบุคลากรในหน่วยงานมีความพึงพอใจต่อกิจกรรมเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับสถานที่ทำงานมากที่สุด